Hello everybody. I eat the breakfast in the ป่า in the ดง in the พงไพ in the พายา in the หนองน้ำ in the my home there. Hello, that is my home, okay? This is um ก๋วยเตี๋ยวตะบะหงผักอะไรนี่
ผัก ผักโหระพา
ผักโหระพาตี
อืม
ผักโหระพา and my home is there. My home is but is not finished now, okay? บรรยากาศ is ทุ่งนา ป่าหญ้าป่าไผ่หญ้าคาหญ้าคานคาย
บรรยากาศดีนะนี่
บรรยากาศดี
อืม
บรรยากาศดีพี่น้องมาเด้อ
เขียวเขียวอำลำ
เที่ยวอำรำบรรยากาศแบบดูดิดอกไม้แบบดูสิ ป่าดงพงไพรปลอดภัยไร้มลทิน กินข้าวพี่น้อง ทานข้าวนะ
ฟ้าเสื้อสวยจัง
อุ้ยเสื้ออะไรนี่ ฟินอะไรนี่
ฟ้าเสื้อฟินแฮง
ฟินแหงไหมนี่ อืมว่าแบบ
ที่ว่าบอสบิ๊กหล่อจังครับพะนะ
อืม อันนี้ทราบครับ อันนี้ทราบอยู่แล้ว โอ้โหดูดิ อันนี้ทานคนเดียวนะครับผมใช้ลุยได้เพราะทานคนเดียว
อืม
อืม คุณ มันเกินจริงปะเนี่ย อืมเฮลฮาไหมเนี่ย อืม เฮ้ย เกินจริงมากตะเกียบตะเกียบงอฟิลเตอร์
เกี่ยวง้อสนาเลย
ตะเกียบงอ ฟิลเตอร์ตะเกียบงอ อืมพรุ่งนี้เราปะทะไหมไทยเนี่ย
เห็นปะ
อืม พรุ่งนี้โตเกียวมิวสิกปะทะไหมไทย
งานประจำปีด้วย
ประจำปีบอก
อืม
งานฟรีงานอย่างเนาะ
แมน
งานฟรีงานอย่างนะพี่น้องป้องไปเมื่อคืนนี่ต่อไปนี้จะไม่แบบต่อไปนี้จะไม่ไปหานานุ่นแล้ว น่ากลัวมากนุ่นเอ้ยต่อไปนี้เขาอาจจะไปเจอกันแล้วเพื่อนมีแต่ไปสอเฮานุ่นน่ะสอหนาสอหลังเฮาดีหลายเมื่ออื่นเป็นคนตะหลายพะนะ